อ่ะ วันนี้แม่พลอยจะมาถ่ายรูปเรือนไทยเก่าแก่โบราณนี่ ให้เพื่อนๆดูนะ อยู่ที่พระศรีอะไร อ๋อ พระนครศรีอยุธยานะคะ เพื่อนๆ สวยงามมากจริงๆนะคะ เป็นเรือนไทยแบบนี้นะคะแม่พลอยจะให้ดูเด้อ รอบบ้านเลยนะแม่พลอยจะให้ดูนี่ อันตรงนี้ก็เป็นระเบียงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงนะ เนี่ยหลังใหญ่มากเลยนะ หลังใหญ่มากเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านล่างนะ เนี่ยทางขึ้นด้านหน้านะคะ เนี่ยเดี๋ยวแม่พลอยให้ดูเลยนะคะ นี่ดูสิ หลังใหญ่มากเลยนะ หลังใหญ่มากนะคะ ดังนั้นอ่ะ ใครได้มาก็มาเที่ยวนะ เป็นบ้านเก่าแก่โบราณจริง ๆ นะคะ เพื่อนๆ เป็นบ้านเก่าแก่โบราณจริง ๆ นะคะ เนี่ยใต้ถุนบ้านนะคะ <laughs> ก็จะมีไอ้ดำตัวหนึ่งอยู่นะคะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่พลอยถ่ายแต่เฉพาะเรือนไทยให้ดูนะ ถ่ายเฉพาะเรือนไทยให้ดูกันนะคะ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคะ ลงมา อันนี้ก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างที่แม่พลอย เมื่อกี้แม่พลอยขึ้นไปชมอยู่ข้างบนแล้วนะ เดี๋ยวคลิปข้างบนแม่พลอยก็จะเอาทยอยลงให้ดูนะ ก็คือสวยจริงๆอ่ะ สวยจริงๆ ข้างบนก็จะเป็นแบบเหมือนมีรูปของหลวงพ่อร.5ด้วยอ่ะนะ นั่นก็เป็นโบราณแบบนี้นะคะ โบราณแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะ นี่คือด้านหลังนะคะ เมื่อกี้แม่พลอยถ่ายด้านหน้ามานะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยพากันดูเลยบ้านเนี่ย บ้านเรือนไทยเนี่ยสวยงามมากจริง ๆ นะคะ สวยงามมากจริง ๆ เด้อพี่น้องปองไปใครได้ไปได้มาก็มาเที่ยวมาเบิ่งมาส้มกันเด้อจ้าเป็นอนุสรณ์เป็นเรือนโบราณสมัย น่าจะถ้าแม่เดาไม่ผิดเห็นรูปเสด็จพ่อร.5นะอยู่ข้างบนนะแม่พลอยก็พูดไม่ถูกเนาะแม่พลอยก็พูดไม่ถูกว่า บริเวณบ้านนี้ก็สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆ เนี่ยใช่บริเวณเนี่ยนี่มีเต้ามะขามด้วย มีสนามหญ้าสวยงามมากจริงๆอ่ะร่มรื่นร่มเย็นดูไปทางไหนก็สะอาดสะอ้านงามตาจ้านะเพื่อนๆค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ มาชมกันนะเป็นจะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแม่พลอยจะให้ดูคลิปหน้าต่อไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้คือรอบนะคะ รอบบริเวณ เรือนไทยนะคะ โบราณเก่าแก่นะคะ สมัยเหมือนเราได้ดูละครอะอะไรประมาณนางทาสอะไรประมาณเนี้ย เจ้าขุนเจ้าแผนประมาณเนี้ยที่อยู่อะนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าต่อไปนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยบริเวณก็จะเป็นแบบนี้สวัสดีค่ะ เนี่ยเดินหญ้า